สังเกตสังเกต
บ่มันทันเดือมันต้องล้นล้นล้นกว่านี้ไหม
<laughs> ขนาดหนาวด้วยนี่
กันมันบ่ต้องกันเด้อปล่อยปล่อยมาโลด
เริ่มโดนแล้วเริ่มโดนแล้ว <laughs> สบายดีทุกคน สง่า สิทธิพล คลิปนี้ กับบ่มีหยังหลาย ต้อนรับทั้งน้องชาย บิ๊ก วีรยุทธ์หนูห่วงอ่าที่มาจากนครหลวงเวียงจันทน์ อ่ามาแวะยื้อยามถามข่าวทางของอาร์ตจันลอง แล้วก็ทางทีมงานโซโลเฮนคูเบิร์ดทุกคนนี่แหละอ่าน้องชายเพิ่นมาหา อ่าเพิ่นสิมาเอาความท้าทายใหม่ อ่าทางของอาร์ตจันลองที่มีชื่อเสียง อยากมาบันทึกเสียงอยู่ห้องจันลอง ว่ามื้อนี้ สง่าก็สิเอานำเพิ่นจักเพลงหนึ่ง อ่าคันได้เนาะทุกคนเนาะ อ่าสง่าสิ cover แบบฉบับพิเศษกับน้องชายบิ๊กจักเพลงหนึ่ง อ่าตอนนี้ถ่ายอยู่ห้องอัดแล้ว นี่แหละ สตูดิโอใหม่ ตอนนี้เป็นหลังน้อยพุ่นแหละหลังใหญ่ทางหลังพุ่น กำลังเติมแต่ง เสริมสร้างขึ้นอยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆ
มันห้องมันบ่ได้ซื่อ
ฮัลโหล สบายดีน้องบิ๊ก
โอ้บ่มาบ่บอกบ่กล่าวกัน
เออ มื้อนี้น้องบิ๊ก โอ้ย
มื้อนี้ของอัดเด้อ มื้อนี้มีผลงานคู่กับ อ่าไอ้สง่าเนาะ
ว่าสิ
เป็นเรื่องงามยามดีว่าบ่ได้ลงมาจักเทื่อก็คือฮู้แหละอยู่ไกลกันคันอยู่ผู้ที่อยู่ทาง ใกล้ๆนี่ซ้ำคือแต่กี้นี่โอ้ยไปหาซุมื้อโลดแหละแต่ว่าจังสิยากเจ้าก็นี่เจ้าสิไปพุ่นยาก
โดนแล้วเนาะบ่เห็นอาจารย์ลองเนาะ
โดนแล้ว
เพราะว่าน้องบิ๊กเป็น
ยังมาใจสิขาดละ
เอ่อเพราะว่าน้องบิ๊กเป็นนักร้องมานี่บ่ทันอัดกับจะจะลองเทื่อเลยเนาะ
ยังยังอัดแล้ววอนพวกกลับคืนแต่บ่ได้
ฮะ
อัดบ่ได้ไปอันใหม่
อัดบ่ได้ไปอัดอยู่ทางห้องอ่าอ่าลุงแดง
อ่า
จักปีจักปีว่าสองพันสิบแปดเฮาออก
สองพันสองพันสิบแปด
เฮาออกจากเวียงมาสองพันสิบเก้าสองพันแปดโอ้สองพันสิบเก้าเนาะ
สองพันสิบเก้าจะออกมาตอนนั้นตอนนั้นจะสิอัดน้ำข่อยอยู่เชียงเหมยยังไปอัดอยู่พุ่นเด็
อ่า
แม่อันนั้นยัง
เพิ่นว่าหยังเนาะ
ก็อยากอยากอันนั้นแน่แหละ
เออ
อยากลองเบิ่ง
อ่าอยากลองประสบการณ์ใหม่
ลองประสบการณ์ใหม่ น้ำพี่น้องเฮา
กับอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่ง
อยากมาห่วม
อยากมาร่วมแล้วก็อยากห้องสองคน
ดัง
บ่ได้ห้องสองคนจักเทื่อ มาลองดนตรีบัดนี้
ถ้ารู้อยากมาห้องใช้ดนตรีบ้านนอกเขานะมา อยากมาห้องช่องงานบ้านนอก
แล้วก็ทางไอ้สง่าสิขอ featuring กับเพิ่นเนาะ
งาน
บ้าน
น้องบิ๊กจัก
บ้านนอกเขา
บ้านนอกอยู่บ้านนอกอยู่เด้อแต่ว่ามัน
เพลงหนึ่ง
มันมีอย่างหนึ่งที่การันตีได้เบิ่งเทิงๆพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น น่า
นี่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  สอง
อ่า
ไซนิพนธ์ Channel ลองสตูดิโอ ฟาดมาสองตำแหน่งแล้วเข็มขัดเงิน
ได้สองสองแสนวิวแล้ว
สองเข็มขัดเข็มขัดนะ
ได้เข็มขัดเงินแล้วสองแล้ว
เข็มขัดเงิน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยก็ได้เนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็เอาสี
อืม
เออ
ทองมาไว้แบบนี้เนาะ
อ่า
สีทองโลสีทองนี่ใส่นี่โลดเด้อนี่เด้อลองนี่ใส่นี่
ฮะ
นี่ใส่บอลนี่บอลนี่
เออใส่ใส่โอ้สีทองเอาไว้เทิงเลยเนาะ
สีทองต้องไว้สูงๆหน่อยนึง
สีทองเอาไว้เทิง
ไอ้อะไรเพชรดิ
อืม
ตัวเป็นก้อนดิ
ตัวเป็นเพชรจะไปขายบ่มีเงิน
วันนี้ไอ้ดีใจแล้วที่เห็นน้องบิ๊กมาเยี่ยมยามถามข่าวทางของอัดลองสตูดิโอ
แม่นมาติว
ถือว่าเป็นบาทก้าวอีกบาทหนึ่ง
สิมาห้องเพลง
น้องบิ๊กก็มาเอาความท้าทายใหม่
อืม
อืม
มา
เบิ่งดูเป็นจังได
มาติวกันไว้กับบอธรรมดาไม่กี่ห้อง
หากินน้ำเสียงตู้ได้บัดนี้นะ
เออเอานักห้องอกหักวะ
เข้าหักนะ
เออชัดไปนักห้องอกหัก
มัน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 สะดวกเนาะมันยังสะดวกอยู่
อ่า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 
ไอ้ลองเพิ่นยังคิดบ่ทันเท่านี้นะ
เออเอาเบิ่ง
ยังบ่ฮู้ว่าสิฮ้องเพลงหยังลองเอาเพลงนี้ก่อนถ้าติดตามทางบิ๊กหนูห่วงคอแลบคอแลบหรือว่าคอแรนกับอาจารย์อ่าลองเนาะไอ้ลองเฮาไอ้ลองสตูดิโอเฮาเนาะ
อืม
แล้วก็ทางไอ้สง่าแน่แล้วก็ทางเสียงเหมือแน่
เห็นความแปลกใหม่บานเนี่ยเนาะอ่าเพราะว่าที่เฮานี่อ่าคนกับอันเดียวกันแต่ว่าบ่ได้พ้อกันจักเทื่อ
อ่าแมน สาม
ในในในการร่วมงาน
สามไอ้น้องแท้ๆตัวนี้
วันนี้สง่าสิเอาพิเศษเพลงหนึ่งที่น้องบิ๊กมาฮอดละก็สิเอาเบิ่งทางนักห้องอกหักอ่าให้ทุกคนเชียร์กันเด้อ
ว่าโว้ยมาห้องคิดเดียวก็เบื่ออยู่
หลานน้อยก็ตั้งหู้ข่าวไว้แท้เนาะ
มันก็เป็นอันนี้แล้วแหละไอ้ลอง
ได้กิน
อ่า ได้กินคนดังได้กินคนดัง
ได้กินเห็นคนเออเห็นคนยางพานมันรู้โลกคนคือยังอยู่โคตรบอก
ไอ้ผู้ฝากน้อง
โคตรแล้วโคตรแล้วอัพดูเลยอะไรแบบนี้
ได้กินคนดังได้กินคนดัง
เห็นน้องบิ๊กเห็นน้องบิ๊กแล้วเห็นน้ำน้องบิ๊กมาเธอแบบ หาเพลงมา featuring กับเพิ่นอยู่อะไรประมาณนี้ แต่ก็ฝากเด้อพอกันมารอบนี้เพื่อจะมาสร้างผลงานกับไอ้สง่าสิทธิพลเป็นแบบเป็นครูใหม่นะเนาะ
พิเศษพิเศษลองเบิ่ง
ผู้ใหม่แต่บ่ฮู้ว่าสิสู้คู่เก่าบ่
เด้อเด้อเสื้อนะ
คู่เก่ากันยังอยู่หันแต่อย่าวางกันซื่อ
อย่าวางกัน
อ่า
มาท้าทายอยากอยากให้เพิ่นให้นี่
อ่า
ให้ผู้นี้ให้
แม่นแหละคือว่าความใฝ่ฝันน้องบิ๊กคือว่าเมื่อใดเมื่อหนึ่งใหญ่ขึ้นมามันได้อัดเพลงกับห้องบันทึกเสียงจันล่องนี่
<laughs>
โอ้ไกลๆ
ว่า F F C เนาะแต่ว่าก็แต่เพิ่นอันน่ะเพิ่นมักเนาะมักทางอ่าครูสลา
ด้วย
แม่นแหละ
อ๋อคนสิโยเอาอย่างเรื่องสองอันเลยลองมานี่
ไป จัดเลย
จะลองบิ๊กไปเรื่อยบ่
บ่ไป
ฮะ
ไปโลดกงมันสิฮัก
มันต้องสี่ล้อคุณ
อันนี้นะไม่ไปสนใจดอกขี่รถถีบห้างนะ
น้องบิ๊กบ่เคยกินมะเขือเนาะนี่
ทางสามทางเขาบ่แนมเบิ่ง
มะเขือ มะเขือเกลือกินได้อย่างเกลือดำ
มะเขือ
อ่า
กินได้ไหนมะเขือ
เนี่ยกินได้เด้แต่มันอันนี้มะเขือมันบ่มีซีนมันมะเขือดูกอันนี้ทางในมันเป็นดูกในมันนะให้เฮากินแต่ยังน้อยพุ่นเด้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
บ่รู้จักเอาตัวนี้ตัวนี้บ่เคยกินเคยกินแต่มะข้อแหละ
มันเป็นขาแม่ท้องเด้
ข้อ วะ
ขาแม่ท้องกินเข้าไปจักกำหนึ่งนี่แม่ท้องออกเบิดพวงพุ่น
โอ้ยอยากลองเลยเนาะ เออ
มะเขือ
สมักบุกเนาะสมักบุกดิบ
อ่า หมกบก
อันแม่ท้องบ่มัก
อืม สง่าตื่นเต้นนะทุกคน อ่า ตื่นเต้นว่าสิ ฟีเจอริงกับทางน้องชาย เพราะว่าเพิ่นเป็นคนดัง ดังอยู่แล้วนะ
โอ้ย
เป็นคนดังอยู่แล้ว
เว้าไปซื่อ
อ่า บอนนอกบอนพอกลับคืน
ๆบ่ครับคือ
เพลงแจ้งเกิดของเพิ่นถือว่าสุดยอดเลย
บ่แม่นดังนำดังนำอันนั้นถูกจังหวะซื่อๆดอก
ถูก ถูกกระแสทุกอย่างหั้นแหละ อ่า คนมันสิดัง เอาหยังมายั่งก็บ่อยู่ แต่มื้อนี้แอบตื่นเต้น แอบตื่นเต้น เพราะว่าน้องชายเสมอคาเวียก อันนี้สิเอาฉบับพิเศษบ่แม่นว่าสิห่างเหินกับน้องชายเสมอ เอาฉบับพิเศษอะ ถือว่าถือโอกาสที่น้องชายเพิ่นมาหา ลองๆเบิ่ง <laughs> สัมผัสแรกเกียมแล้ว
เอา
บิ๊กวิรยุทธ์หนูห่วง โคเวอร์
ไอ้ลองคือคือคือมุมเดียวก็คืออยู่โนนแก้วเลยนะ
มุมเดียวเลยน้องบุ๊กกับมุมเดียว
หนักข้องอกหัก หากินน้ำเสียงตู้ ได้มาสองใบละ ยังซ่องสง่าบัดนี้
ยังซ่องบิ๊ก
อ่า ยังซ่องบิ๊ก บิ๊กยังได้เนาะ
ยังยังยังอยู่หกหมื่นป่ายอยู่ตอนนี้
อ๋อ โอ้ อีกบ่นาน
ลองดูบิ๊ก
เอาแบบเฮ็ดเอง
ลองดูไหมฮะเอาหูฟังดูฟ้าตัวเตื่อยไปเลย
โย่
อ่า สิได้ฟีเจอริงกับทางน้องชาย บิ๊กวิรยุทธ์หนูห่วง ถือว่าโอกาสมาเราต้องเอา บ่แม่นว่าห่างเหินกับน้องชายเสียงเหมอเด้ อันนี้ฉบับพิเศษแท้ๆอันนี้ อ่า เสียงเหมอก็สิเอากับน้องบิ๊กอยู่เพลงหนึ่ง อืม แต่สง่าเอาก่อน ให้ทุกคนติดตามเชียร์และชมเลยเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องสง่า ตอนนี้เอาคลิปลงซะก่อน คลิปลงซะก่อน
เป็นไงบิ๊กได้ยินอยู่อ่ะ
ได้ยินนี่เลยดี
เสียงไม้ได้
เออ
เออเบิ่งเอาขึ้นอีก
มันเออนั่นแหละนั่นแหละ
เอาเสียงดนตรีลงหน่อยหนึ่งก่อน
เอาไอ้ลองจังหวะนี้เลยป่ะ
ฮะ
จังหวะนี้ป่ะ
เออก็จังหวัดเชิงนี่แหละแต่ว่าเห็นดนตรีไหม
ไว้ก็บ่คืออยู่เลยเนาะ
ฮะ
ไว้กันอยู่ป่ะ
ร้อยเก้าสี่หมดแล้ว
คือว่าไวขนาดนี้นี่
ไว้ป่ะนี่
ไว้สมควรอยู่เอาลงอีกยังได้ว่าได้เอาลงอีกเนาะโอ้ไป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 สิ
ไวละ
บ่
นะ
เอา เอามันเข้มรส
บ่แล้ว
เอาซ้ำนี่แหละ
อืม
เอาร้อยเก้าสี่นี่แหละซ้ำซ้ำสาเลบรรณาซ้ำกันซ้ำพวกบันบอกบันเวิร์นมันแหละซ้ำกันเบิดไปแบบนี้บ่เต้นไหมบิ๊ก
อ่า
อืมโอ้ลืมลืมโอ้ย
บ่เต้นไหม บ่แม่นเลย
เอาไหม
อ่ะ
บ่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 ต้องเต้นเด้อ
ใส่อารมณ์ขนาด
แบบคันคันเป็นไปได้แบบกำเนี่ยแม่แบบประมาณเต็มเต็มไว้รถเต็มเต็มนะเขาจะบอกเข้มเข้มบ่ต้องบ่ต้องให้คนรู้ตนแบบนั้นบ่บ่บ่นั่นนะเอาเข้มเข้มไว้เสพสดเด้นั่นน่ะขึ้นขึ้นลงลงคงบ่พอแจวแบบแจ้งๆอะนะ
เอา
บ่พอแจวบ่แม่นได้
เอาขึ้นก่อน
อันนี้ทุกคนมาอัดเพลงต้องใจต้องถึง ใจต้องมุ่งมั่น ถือให้เขายิงหม่นใส่ ถือให้ให้หม่นใส่ ถ้าถือให้ถือซ้อนเลยหนี้แหละ แสดงอ่ะ บ่อยากประสบความสำเร็จปานใด สง่าบ่ว่าสิสำเร็จแต่ว่า
หากินน้ำเสียงตู้แม่น้องผู้
ม่นซะก่อนเพราะเราบ่ฮู้เด้ ยากที่สุดคือการร้องเพลง
เพิ่นคงขัดกิน
ถ้าเราบ่เข้าใจมัน
คันซั่นกับสง่ากับห้องน้ำบ่ได้กันสูงกว่านี้นะ
น้องบิ๊กโดนแล้วน้องบิ๊กโดนแล้ว
มันต้องอ่ามันมันก็มีบักไผบักมันอยู่ คันตัวใดมันต่ำก็ตัวเอาคันตัวใดเออคันตัวใดมันสูงก็ตัวเอาตัวใดมันต่ำก็ไอ้ง่าเอาสินะ
ที่บ่เป็นคำไม่ไม่ไม่
คงบ่พอแจวแห้งๆรถ
อ่ะ
บ่ต้องกันมันบ่ต้องกันเด้อปล่อยปล่อยมารถ
เริ่มโดนแล้วเริ่มโดนแล้ว <laughs>
บ่ให้เพิ่นกินลำกิน สิให้น้องกินบ่แม่นเอา
บ่ให้มันขาดนะสรุปแล้วบ่ให้มันขาดเลย ตัวห้องมันจะขาด
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหาไมค์ก่อนไหม
ยากน้ำหานี่แหละ
หาแล้วอู้ยากเลย
หา หานั่นแหละ
หา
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 หา หา
หา
เออหากินน้ำเสียงตู้
โอ้มาซ้อมเบิดมือนี่นะ
กินน้ำเสียงตู้เลย
ลืมเบิด
สำคัญกันมันแจ้งไว้พี่เกิน
เอา ติวกันเรียบร้อยแล้วเข้าไปอีก
เข้าไปนี่คือเขา
<laughs> อยากเจอ ความใฝ่ฝันอยากเจอเอาเห็นจะได้ ต้องเขี่ยวต้องเข้มต้องขูด อืมลุย
ได้ยินเขาเว่าอยู่ไหม
ยิน
อ๋อบ่ต้อง
บ่มีหยังเสียสนะเฮาได้ดอกนอกจากเฮาสนะใจตัวเอง
บุญอ้ายบ่สมอานง
บุญอ้ายบ่สม
บุญอ้าย
บุญ
อานง
เออบุญอ้ายต่ำ
อ้ายบ่สมอานง
อ่า
ๆบุญอ้ายบ่สมอาน้องบุญอ้ายบ่บ่ถึงบ่บ่สูงปานนั้นเด้อ
บุญอ้ายบ่สมอา
เออ
นง
บุญอ้าย
เออคันนี้
อ้าย
ครึ่งเสียงมันสะอาดไว้เด้อ
บ่สมอานง
บ่บ่ต้องกันหลายครึ่งเสียงมันสะอาดสะอาดไว้แล้วก็โอเคแหละบ่มีหยังเลยมั่นคง
อาชีพอ้ายบ่มั่นคง
โอเคเป๊ะเลย
มั่นคง
โอเค
ลงเนาะ อาชีพ
เด้อหมายความว่าอยากอยากให้มันห่าวก็พอขึ้นมาอีกบ่อยากให้มันคืออันนั้นห้องใส่อันนั้นอยากให้มันเป็นแบบเวอร์ชันแบบเสพสดถ่ายทอดมาใกล้ๆหูคนแล้วนะ
เอา
ดีขึ้นดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว คนเก่งสักอย่าง น้องบิ๊ก
ขึ้นขึ้นลงลงคงบ่พอจะคงบ่พอแจวบ่ต้องยอม อันอันนี้ที่ห้องจังไดก็ได้ขอให้ขอให้มันแห้งไว้
น้องบิ๊กไว้อยู่ไหนฮะ นึกว่าสนอก
บุญอ้ายบ่สมอานง
คนซื้อโทรสร้างก็ได้โทรสร้างเอาเท้าสร้างมันสิอย่างไร
คนถือทอสร้างคนซื้อทอสร้าง
คนซื้อโทรสร้างเด้อ
คนซื้อทอสร้าง
อือฮึ
ทอสร้างบ่พอแจว แม่น้องเพิ่นสั่งคน
นะว่าสั่งอีกละสั่งคอยละแม่น้องเพิ่นสั่ง แม่น้องเพิ่นสั่งเต็มๆเด้อ
แม่แม่น้องเพิ่นสั่ง
โอเคไปนั่นแหละ
รอบสอง
เฮ้ย
สังเกตสังเกตสังเกต
บ่มันทันเดือมันต้องล้นล้นล้นกว่านี้ไหม
<laughs> ขนาดหนาวด้วยนี่
เอออ๋อ
หนาวเลยเหือฟดออกเลยเจอจะลอง
บ่แม่นมันมันฮ้อนแท้
<laughs> เออ
ไม่เอาน้ำมาให้ไปกินนี่
ฮะ
น้ำอย่างนี้
น้ำที่เรากินนี่แหละ
โอ้ ตัวนี้พะ
ตอนนั้นแห้งดีแล้ว
มัน <laughs> น้ำตุกน้อย
เรายองดาทุบเตียงได้นะนะ
น้ำตุกน้อยบ่ทาน
เรายอง
อ๋อ
บิ๊กเลย
ดาทุบเตียงได้นะ
เอาจอกซื้อ
เริ่มจะเอาเพลงที่สองสาวหนองไฮ
อากาศเริ่มหนาวแล้ว
อ่าเพลงที่สาม โดยสารสายเหนือ
มื้อเดียวกันมื้อเดียวกัน
อืม
เริ่มค่ำแล้ว
อัดอัดเอาเต็มเต็มเลยนะเอาเต็มเต็มเลยเพราะว่าน้องบิ๊กมาหาทั้งที่ อ่าสิเอาไว้หลายๆ พอโดนๆมันเห็นกันเท่าหนึ่ง ต่างคนต่างไปคนละสายงานกัน
เออตีเก่าแล้ว
ฝากฝาก เอฟซี ทั้งช่องสง่าสิทธิพลเด้อ
เล่นดนตรีใหม่เหรอ เล่นดนตรีใหม่เหรอ
ได้ฟังกันแน่นอนนักห้องอกหักแต่เป็นฉบับของทั้งสง่ากับบิ๊กวิรยุทธ์หนูห่วง เพราะว่าน้องชายเชียงเหมอช่วงนี้น้องก็ไปเวียกหลาย บ่ค่อยมีเวลาปานใด เอาฉบับพิเศษให้ฟังเด้อนักห้องอกหักสง่าบิ๊กวิรยุทธ์หนูห่วง อาจารย์ลองบอกให้น้องบิ๊กลดหุ่นลงจักหน้อย
เดี๋ยวทาเบิ่งอีกประมาณอ่าเท่าไหร่เนาะ
สั้นบ่ได้ถ่ายเพลงกับอาสง่าเด้
เอาเอา เอาสี่เดือนซะ
อาสง่าจอยพร้อมแล้ว หิว
บ่บ่แต่กี้ก็เคยเคยหลุดอยู่
บ่ คันสิเอาเอาแท้ๆหั่นลด ประมาณบ่ได้ฮอดเดือนนะ
อ่าแน่นอน
อีหลีเนี่ยคนน่ะคันเอาจริงๆนะมันบ่ฮอดเดือนได้ คันบ่ตัวตัวเองคันตั้งใจแท้ๆมันบ่ฮอดเดือนดอกสำลดหุ่น มันก็ลดลงมาจักหน่อยบ่ได้แม่นว่าสิเอาลดจนเหลือแต่กระดูกมัน มันก็เป็นปีพุ่นแหละ
ลด ลดหุ่นจนโฆษณานั่นจนสปอนเซอร์เข้าพอนะน้องบิ๊ก
อัน เหยียบน้ำก่อน เหยียบน้ำ
ให้มันแวบ
สบายดี
แม่บ้านเมืองเพียงเพิ่น
เจอกับแม่บ้านเมืองเพียงอีกแล้วจ้า มาในชุดแบบ โอ้ยเกือบล้มเจ้าเจ้า
สง่าเข้าห้องอัด
มื้อนี้มาฟังอาจารย์สง่าเข้าห้องอัด มาให้กำลังใจอาจารย์สง่าสู้
กับน้องบิ๊ก
ๆน้องบิ๊กก็มาอัดเพลงสาวไชยบุรีเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยมาสาวไชยบุรีก็มาเป็น เอฟ ซี อยู่นะ
มาเที่ยวแต่บ่ทันได้เมื่อ
หน้าจอนี่เลยเจ้า แบบ เอฟ ซี ไกลๆสิทธิ์เลยนะ น้องบิ๊ก
มาที่
ฮะ
มาเที่ยวแต่วันเมื่ออีกสองมื้อเนาะ
อืม
อืม
ม่วนบ่เพลงสาวไชยม่วนบ่
แต่เฮาก็เอาแต่เว้นจนค่ำมื้อนี้ยังบ่ทันแล้ว อืมมันยากอัดเพลงมันยาก ยากส่ำใดซั่นเขาก็ร้องเพลงเบิดล่ะ <laughs> อืมพู้นแหละอีกสองมื้อจั่งเมื่อสองมื้อสามมื้อพู้นแหละ
ก็จะมาลังฉันไว้ทำไม
จั่งให้เมื่อ เอ้า
ฉันอยู่นี่เป็นเดือนแล้วนะ
จักมื้อแล้ว
เจ้าเอ้ยแม่บ้านนั่นอยู่อันมานาว่างนั่นบ่ได้เมื่อดอก มาติดอกติดใจก็เจ้าแบบให้ความอบอุ่นหลายเด้ออยู่ที่เด้อแล้วอันน่ะ แล้วนี่อันเพิ่นไล่หนี้ก็บ่อยากหนีแล้วนี่
อืม
เป็นเดือนแล้วเขาบ่มีข้าวเลี้ยงแล้วเจ้า
อืม
ไอ้สง่าเด้อเจนไอ้สง่าใจดีดีอยากไปไสก็พาไปเที่ยวไปลิน
อืม เออคักหม้องนี้แหละคัก
แม่น แต่ว่าแต่ว่าอ้ายข้อยนั่นห้ามบ่ให้แม่บ้านกินเบียร์
แม่นแหละ
เพราะว่าตอนแม่บ้านบ่กินเบียร์แม่บ้านเขางามเพิ่นว่า
แม่นละแม่นละ โอเคมื้อนี้ เข้าเพลงไว้สองเพลงกับทางน้องบิ๊ก นักห้องอกหักกับสาวหนองไฮยังอีกสามเพลง แต่ตอนนี้สิจบคลิปไว้ก่อน คลิปนี้ไปมักไปชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องສະຫງ່າ ສິດທິພົນ ได้ฟังกันแน่นอนนักห้องอกหัก ສະຫງ່າ ບິກ ວິລະຍຸດ ໜູຫ່ວງ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย